สวัสดีครับผมคลิปที่ทุกคนจะได้ดูต่อไปนี้นะครับคุณจะได้เห็นการแตกกิ่งของตอเปอเรสเกียนะครับผมตอเปอเรสเกียคืออะไรตอเปอเรสเกียคือตอชนิดหนึ่งที่สามารถนำมา graft นะครับสามารถ ก็คือเอาไว้ graft นั่นแหละ graft ก็คืออะไรคือถ้าเกิดเรามีหัวแคคตัสแล้วมีออกหน่ออย่างเงี้ยนะครับผม สามารถเด็ด เด็ดตรงนี้ เด็ดตรงนี้ แล้วก็เอาไปต่อตรงนี้นะครับต่อกับตอสามเหลี่ยมนะครับหรือจะมาต่อบนหัวก็ได้นะครับอ่านี่ก็คือการ graft นะครับ เราปลูกตอเปอเรสเกียเพื่อที่จะ พวกอันนี้ครับมันจะมีเมล็ดเล็กๆนะครับผม เราก็เอามาปลูกเมล็ดพอมันโตสักนิดนึง ใหญ่ขึ้นมาสักนิดนึงใหญ่แบบไหน ใหญ่แบบนู้น เราก็เด็ดหัวแล้วเอามาต่อกับตอสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับผมอืม แล้วมันจะแตกกิ่งยังไงนะครับ ถ้าเกิดตอเปอเรสเกียอยู่ยาวนะครับอยู่ยาว เราก็ตัดทึบเพื่อที่จะเอามา graft อย่างนี้นะครับมันก็จะแตกแบบไหน มันก็จะแตกออกตามตาหนามตามตุ่มหนามแบบนี้ อันนี้คือส่วนที่ตัดออกไปแล้วมันก็จะแตกออกตาหนามออกไป ดูนะรู้ลักษณะของมันนะ แตกออกตาหนามสองข้างตึกอืดยาวขึ้นมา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  นี่เลยนะครับผมยาวขึ้นมาแล้วสมมุติเราจะเอาไปกราฟอีกล่ะเราจะเอาไปกราฟแล้วก็ ตัด ตัดประมาณ ตรงนี้ ตึ๊บ แล้วข้างบนเราก็ตัดตึ๊บเพื่อให้ มียอดอ่อนๆมีน้ำอ่อนๆแล้วเราก็ไปกราฟอ่ะ อ่ะมาดูต้นนี้ ต้นนี้แตกกิ่งก็แตกตรงตาหนามตรงปลาย ถ้าเกิดว่า เราตัด ทึบ แล้วมันก็จะแตกออกอีก แตกออกอีกเหมือนกับเป็นไม้เป็นแขนคนนะครับ ตัดไปก็งอกออกสอง ตัดหนึ่งงอกออกสองอะไรเงี้ย งอกออกไปเรื่อยงอกออกไปเรื่อยๆบางกิ่งก็งอกออกกิ่งเดียว แต่มันปลูกง่ายมากงอกง่ายมากนะครับ เพียงแค่รดน้ำแล้วก็มีดิน มีดินที่ ที่หญ้าสามารถเกิดได้ครับปลูกได้หมดเลยนะ ง่ายมากนะครับการแตกกิ่ง ดูอันนี้เป็นแค่ยอด มันก็แตกกิ่งออกแล้วนะครับผม นู่นเหมือนกัน เสียบเสียบไว้เสียบเสียบไว้เลยครับ นี่แหละครับคือการแตกกิ่งของตอเปอร์เรสเกีย ตอเปอร์เรสเกียเป็นอะไรที่ปลูกง่ายมากนะครับผมหาถ้าทุกคนต้องการใช้ก็หามาปลูกกันนะครับผมวันนี้ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับที่สองช่องทางเพจแซมต่อสามเหลี่ยมแล้วก็ YouTube นะครับฝากติดตามกันที่แซมต่อสามเหลี่ยมเช่นกันนะครับวันนี้ถ้าใครมี ข้อมูลดีๆ โอ้ขออภัยในเสียงนะครับเสียงดังมากข้างล่างก่อสร้างโอเค ถ้าใครมีอยากจะรู้คำถามอะไรก็ถามกันมานะครับผมวันนี้ผมขอลาทุกคนไปก่อนพบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า